โอม จะเป่าคาถามหาระรวย ดลหัวใจคนสวยให้มาหลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงนะหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อก้องอยู่ทั่วทุกมุมบ้าน อย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานๆ เป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนาท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดี แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใคร แล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใสแสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา โอม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใสแสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุราชการ 30 ปีขึ้นไป อาจมีเสียง ภาพ และเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือ
ถ้าต้องการปกป้องแบบครบสูตร แค่เกลืออย่างเดียวไม่พอหรอกค่ะ ต้องนี่ คอลเกต เกลือสมุนไพร สูตรผสานพลังฟลูออไรด์ รวมประโยชน์จากเกลือ สมุนไพร และฟลูออไรด์ เพื่อการปกป้องอย่างครบสูตร
ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
เฮ้ย น่ารัก
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
เฮ้ย น่ารัก
พี่มาเจอคนงาม คนงาม
งามตี้สุดทั้งหัวเมืองฝ่ายเหนือ ตั้งแต่เจียงใหม่ เจียงฮาย ละปูน ละปาง แป้ น่าน ยันอุตรดิตถ์โต้ย
มาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้อง มาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
น่ารักอะ เฮ้ย น่ารักอะ พี่คะ นาฬิกาซื้อที่ไหน หน้ารามอะ
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
ที่พี่เฝ้าวอน
อยากจะบ้า ทำให้ฉันเกิดอารมณ์ แล้วคุณก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้
ผมไม่รู้ว่าผมจะต้องทำยังไง
อีเด็กเมื่อวานซืน
ผมไม่
ชั่วจริงๆ เลย
ผมไม่
ร้อยเล่ห์ หน้าซื่อใจร่าง
ผมไม่ ผมไม่ ผมไม่
เฮ้ย น่ารัก
พูดมากลัวไม่จริง
ฉันไม่เชื่อฝีมือพวกแกหรอก ไหนลองซ้อมให้ดูสิ
ออกจากบ้านนี้ไปซะ
เลือดอะไรคะ สงสัยจะมีปัญหากับโพรงจมูก
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
เฮ้ย น่ารัก
น้องเป็นสาวนา
หน้ารามอะ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอ พ่อจะว่ายังไง
ออกจากบ้านฉันไปเลยนี่นะ ชั่วจริงๆ เลย อีช็อกโกแลต
คุณมากนะคะ ที่คุณเรียกฉันว่าช็อกโกแลต
อีเวง กูหมั่นไส้มึงซะเต็มปลาร้าแล้ว
คุณมากนะคะ ที่คุณเรียกฉันว่าช็อกโกแลต
อีช็อกโกแลต
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้ องจริงจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
Are you ready? In 5, 4, 3, 2, 1.
Five Star Production ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ เราก็สบายดีเหมือนกัน <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันในวันนี้นะคะ ใครอยากจะทำอะไรก็เชิญได้ตามสบาย อย่างเช่นว่า ถ้าคุณอยากจะลุกขึ้นมาเต้น ก็เต้น อย่าเขินอายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขินอาย เพราะว่าที่นี่ไม่มีการอายเราได้เต็มที่ ถ้าคุณลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็มีใครมีปัญหากับคุณบอกดิฉันได้ เดี๋ยวดิฉันจัดการให้ไหนขอเสียงผู้หญิงหน่อยเร็ว เสียงผู้ชายล่ะ โอ้เย่ <laughs> ใช่สิมาดูกันเยอะเนาะผู้ชายเนี่ย ไม่ทราบมาดูอะไรกันแน่คะ เอาละค่ะ เรามาร้องเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าไหมถ้าอยากจะร้องเพลงไทยที่เป็นเพลงที่ทาชอบมาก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 แล้วก็ไม่เคยมีใครที่ไหนที่เคยได้ฟังมาก่อน แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะ สัญญาเปล่า สัญญากันนะ ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยแล้วแหละ
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกัน ที่ปีเก่า เรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน
รื่นเริงถลิงศกใหม่
รื่นเริงถลิงศกใหม่ รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณี กุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน
พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้ง